สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเอเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เราพบกันในวิชาภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะลูกในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะภาษาไทยของเราจากสัปดาห์ก่อนๆเราเรียนการเขียนรูปสระต่างๆกันมาแล้วนะคะแล้วก็ฝึกการอ่านประสมคำด้วยระหว่างตัวพยัญชนะและก็สระที่เด็กๆได้ฝึกเขียนนั่นเองและวันนี้ก็เช่นเดิมค่ะเราก็จะมาเขียนรูปสระของเราแล้วก็ฝึกอ่านคำนั่นเองแล้วก็เพิ่มเติมก็คือการเขียนคำตามรูปภาพที่กำหนดนั่นเองอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยของเราเล่มภาษาไทยเล่มพัฒนาของเรามาเลยแล้วเด็กๆก็เปิดมาหน้าที่เด็กเปิดมาหน้าที่สิบและสิบเอ็ดของเราเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่สิบกันก่อนเลยว่าหน้าที่สิบเนี่ยเราต้องเติมรูปสระอะไรบ้างนะคะลูกอ่ะพร้อมแล้วเด็กมาดูบนกระดานก่อนเลยนะคะ อ่ะเขียนสระแล้วอ่านคำนะคะอ่ะมีสระโอนะคะลูกเขียนนี่คือรูปสระโอสระโอก็มีสระโอและสระอะอ่ะเราก็จะมาอ่านประสมคำนะคะลูกแล้วก็เติมรูปสระแล้วก็หัดอ่านตามไปเลยนะคะลูกอ่ะตอโอโตโตไม่ตีโตะอ่าต่อไปเลยปอโอโปโปไม่ตีโปะอ่าเด็กๆดูรูปภาพเลยนะคะลูกอ่ะต่อไปกอโอโกโกไม่ตีโกอ่าต่อไปเป็นสระตัวต่อไปก็คือสระออกนั่นเองนะคะลูกสระอออกเสียงว่าออกอ่างอออกงอ อ่า หออหอ อ่าคำต่อไป กอ อกอเอาเลยค่ะหน้านี้ของเราก็จบแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าที่สิบเอ็ดอ่าเด็กๆเปิดหน้าที่สิบเอ็ดมาเลยหน้าที่สิบเอ็ดก็จะเป็นอ่าดูเลยหน้าที่สิบเอ็ดเป็นการเขียนคำนะคะลูกเขียนคำที่เราได้อ่านอ่านและฝึกเขียนรูปสระกันมาแล้วมาเขียนคำให้ตรงกับรูปภาพที่เขากำหนดมานั่นเองอันนี้เด็กมาดูเลยครูเอกขึ้นไว้บนกระดานแล้วว่าคำที่เราจะเขียนให้ตรงกับรูปภาพนั้นมีคำอะไรบ้างนะคะลูกซึ่งเราก็ได้เรียนมาสัปดาห์ก่อนๆแล้วนะคะลูกเด็กก็เอานำคำต่างๆเนี่ยมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพที่เขากำหนดนั่นเองนะคะลูกพอเขียนเสร็จแล้วให้เด็กโยงเส้นจับคู่ คำที่มีสระเหมือนกันนั่นเองนะคะลูกอ่ะเรามาฝึกอ่านกันก่อนแล้วเด็กจะได้นำมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพเลยนะคะลูกอ่ะคำแรกเลยกรออะกะ ทออะทะ กะทะเอาเด็กก็เติมลงไปในให้ตรงกับภาพกระทะเลยต่อไป กออะกะ ทออิทิ กะทิอ่าต่อไป พออึงอหึงหึงไม่โทผึ้งอ่าเด็กก็เขียนคำว่าผึ้งให้ตรงกับภาพผึ้งเลยนะคะลูกอ่าต่อไปกออีนอกินจออุจุกินจุอ้าวภาพต่อไปเลยอ้าวออวนออวนอวนไม่โทอ้วนชออุชุอ้วนฉุนะคะต่อไปภาพต่อไปเลยอ้าวมออะมะ รออะระ มะระอ่าภาพต่อไปกออะกะ ปออีปิ กะปิอ่าต่อไปภาพสุดท้ายของเราเลยอ้าวดออึงอดึงเด็ก เอาคำไปเขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะลูกพอเขียนเสร็จแล้ว ใบงานให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยโยงเส้นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำที่มีสระเหมือนกันอย่างเช่นคำว่ากินจุ คู่กับคำว่าอ้วนฉุนั่นเองคือมีสระอุเหมือนกันนะคะลูกอ่าเด็กก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะอ่าวันนี้ครูเอกก็จบวิชาภาษาไทยเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ